สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้ว ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่เทพศุกร์ค่ะ ตามมาด้วยไพ่พระโคนันทิและใบสรุปคือไพ่เทพจันทร์ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบค่อนข้างที่จะมีออร่ามากเป็นพิเศษค่ะ มีเสน่ห์ มีความ น่าค้นหา มีเสน่ห์ดึงดูดสายตาเพศตรงข้าม มีบุคลิกที่น่ารักสดใสร่าเริง ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขค่ะ ที่สำคัญเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวล มีวาทศิลป์ที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับคนรอบข้าง ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขค่ะ ตรงนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้ มีความน่าค้นหาในตัวเองค่ะ มีเพศตรงข้ามมากมายนะคะ อยากเข้ามาทำความรู้จัก หรืออยากใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น แต่ตัวคุณเองไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุข หรือว่ามีความภูมิใจที่มีใครเข้ามาพร้อมกันหลายคน คุณคาดหวังความรักที่มั่นคง ความรักที่มาพร้อมกับความหนักแน่น แล้วก็ความซื่อสัตย์จริงใจ สร้างครอบครัวอยู่ร่วมกันในอนาคตมากกว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ อาจจะมีอาชีพการงานที่มันแตกต่างจากคนอื่น มีเขาเรียกว่าแบกรับภาระหนัก หรืออาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ทำให้การหยุดอยู่ที่ใครหรือว่าตัดสินใจรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องยากต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ให้อิสระซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ถึงจะเป็นคู่ครองคนรักที่เหมาะสม เทพจันทร์คุณค่อนข้างจะจิตใจอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางต่อเรื่องความรักนะคะ ด้วยความที่ว่าอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบหรืออาชีพการงานนะคะ หรือคุณเป็นคนที่ขี้สงสารใจอ่อน รักใครสักคนหนึ่งเนี่ย รักด้วยความหวั่นไหว ขาดความเชื่อมั่น รักทั้งๆที่ยังรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ว่า มีความรู้สึกที่มัน เป็นความรู้สึกที่แบบ เป็นความสงสารมากกว่าความรักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ มันคือความหวั่นไหวนะ มันไม่ใช่ความรัก แล้วพอคุณตัดสินใจคบใครด้วยความหวั่นไหวอะค่ะ โอกาสผิดพลาดก็ตามมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดในช่วงนี้นะ เทพสุขก็คือความสุขสมหวังค่ะในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่จะ ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้วก็มีความสุขนะคะด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามค่ะทำให้คุณเนี่ยมีความน่าค้นหามีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆเข้ามา อยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยค่ะจะมีความเชื่อมั่นมากแค่ไหนในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เพราะทุกครั้งที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่คุณจะเกิดความสับสนแล้วก็มีความกังวลใจสูงมากมันทำให้ความรักของคุณนะคะไปต่อยากเพราะว่าขาดความชัดเจนแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณได้เจอคู่ครองคนรักที่เหมาะสมนะคะคู่ที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่กันทั้งยามสุขและยามทุกข์นะคะถึงจะเป็นคู่ครองคนรักที่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ครอบครัวในอนาคตแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ตัดสินใจโดยที่คุณขาดความชัดเจนหรือว่ามีความโลเลสงสัยนะคะขอให้คุณนะคะใช้ความสุขุมรอบคอบแล้วก็รักอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลใช้เวลาในการคบหาดูใจกันให้พอสมควรค่ะแล้วความรักที่ดีความรักที่มั่นคงก็จะตามมาค่ะความโชคดีของคุณคือ มีโอกาสได้เลือกนะคะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายแต่ว่าข้อเสียของคุณคือทุกครั้งที่ มีเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตคุณกลับขาดความเชื่อมั่นแล้วก็มีความกังวลใจสูงมากเปรียบเสมือนความขัดแย้งในตัวเองค่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความชัดเจนนะคะให้รู้ไว้เลยนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีๆเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังเป็นช่วงของการตัดสินใจอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าไม่รีบด่วนสรุปอย่างเขาเรียกว่าไม่รีบแบบตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปอะค่ะก็มีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดค่ะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าตัวคุณเองเนี่ย ปัจจุบันนี้นะคะค่อนข้างที่จะ แบกรับภาระหรือว่าทำงานหนักเพื่อคนที่คุณรักและครอบครัว คุณเหนื่อยแต่คุณมีความสุขค่ะคุณเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างเสมอนะคะใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขค่ะเป็นคนที่สามารถนำรอยยิ้มนะคะแล้วก็ ความมั่นคงมาให้กับครอบครัวได้ ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แบกรับภาระหนัก แต่ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ เพื่อคนที่คุณรักนั่นเองนะคะ คือถือว่าเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริงค่ะ ค่ะสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ออกมาในทิศทางที่ดีค่ะ ในเรื่องของความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่แล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักที่ดีนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคนสองคนปราศจากซึ่งความซื่อสัตย์จริงใจ ขาดความเห็นใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันขาดการให้อภัยกันนะคะคำว่ารักอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตคู่ มีความสุขสมหวังได้ค่ะ วันนี้คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ